สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะบีก็มีนัดนะคะที่จะต้องไปหาคุณหมอนะคะในวีนค่ะเพื่อนๆ เร็วมากๆเลยนะ ครบสามอาทิตย์แล้วนะคะบีก็จะต้องไปรับยานะคะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วบี บีก็มีนัดนะคะแปดโมงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งค่ะ เราก็จะออกกันก่อนเวลานะคะ เพราะว่าจะได้แบบว่าอืม ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพากันนะคะ ออกไปทานอาหารเช้าที่แมคโดนัลล์ด้วยจ้ะ หกโมงครึ่งนะคะ ก็ยังมืดอยู่เลยนะเพื่อนๆ ไปโทนี่ อ๋อฮะ โอเค อ่าฮะ นั่นก็มีไฟ อันนี้เป็นไฟที่เราติดเมื่อวานนี้นะคะ ใช้ได้ โอเค เยี่ยม <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเอามาติดนะคะ ตรงมุมตึกนี้อีก ไปจ้า อากาศเช้านี้นะคะ ก็ เป็นน้ำแข็งบนยอดหญ้าเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้ ไป เราจะเดินทางกันด้วยรถคันเล็กนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้โทนี่เขา อึ๊บขึ้นไปก่อน อ่ะโทนี่ฮัปปี้ ปะนะ
Faire Preise, weniger Bürokratie, eine starke Zukunft für unsere Betriebe. Das
ฮัลโหลกันเร็วครับ ฮัลโหลครับ มา เดี๋ยว ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมไปโรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณโทนี่ โอเค Danke schön คุณโทนี่ อากาศในวีนวันนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเย็นนะเพื่อนๆ มีหมอกนะคะ Wie viel Grad jetzt Schatzi?
Etwas. Ja, noch null.
โอเค ตอนนี้นะคะศูนย์องศาจ้ะเพื่อนๆ
Liegt nahezu bei Null.
ตอนนี้นะคะบีก็กำลังมาทานอาหารที่ร้านแมคโดนัลล์นะคะ <laughs> จอดรถไว้ตรงนู้นนะคะ โทนี่ก็อยู่ในรถ ปกติแล้วนะคะ บีกับแฟนเนาะมาก็จะนั่งข้างล่างนะคะ แต่ว่าวันนี้บอกแฟนว่าอยากนั่งข้างบนนะคะ ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไง ไม่มีคนเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ก็แวะมาทานอาหารเช้ากันนะคะ ที่แมคโดนัลล์นะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้นะบีตื่นตีห้านะคะ อาบน้ำแต่งตัวนะคะ หกโมงครึ่งก็ออกจากบ้านนะคะ ไม่มีเวลาในการทำอาหารเช้าจ้า ก็เลยจะต้องมาฝากท้องอยู่ที่ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ก็ไม่ได้กินบ่อยหรอกเพื่อนๆ แต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเราออกมาข้างนอกเนาะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องนะคะ กินอาหารพวกนี้จากเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะเพื่อนๆ บีก็ทานอิ่มแล้วนะคะ ทานได้แค่นี้แหละค่ะ กินได้ไม่เยอะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ไม่มีคนเลย มีแต่เราสองคน เพื่อนๆคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโรงพยาบาลนะคะที่บีมา แล้วก็ก็จะมีนะคะที่ให้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสายมาเสียบตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะปล่อยโทนี่นะคะ ไว้ในรถจ้ะเพื่อนๆ
Ich brauche die Karte.
นี่นะคะ เราก็จะเสียบไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็ตโอเค ไปจ้า เราจะชาร์จแบตเตอรี่ไว้นะคะ แล้วเราก็จะเดินไปที่โรงพยาบาลจ้ะเพื่อนๆ วันนี้มีฝนนะคะ ฝนโปรยลงมาคนเยอะนะคะ จราจรพลุกพล่านมาก <laughs> ตรงนี้นะคะ มันจะมีโรงเรียนจ้ะเพื่อนๆนะคะ มีโรงเรียนโรงพยาบาลเนาะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าคนเยอะนะคะ แล้วก็มีรถโดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อากาศวันนี้นะคะ ก็แบบอึมครึมฝนตกปล่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลโยเซฟคังเคนเฮาจ้า
Jetzt haben es gerade die Buddhisten, sie haben es viele aufgedeckt, Drogenhandel in Thailand
<laughs>
und ein Mörder auch dabei.
โรงพยาบาลนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาล Spezialität นะคะ หรือว่าเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งโดยเฉพาะค่ะ พอขึ้นมานะคะ เดี๋ยวบีก็จะไปรายงานตัว แล้วก็จะไปตรงที่ห้องเขารับรอง แขกนะคะ
Das sind sehr früh, gell?
อือฮึแฟนบีก็จะกดกาแฟนะคะ ไปทานด้วยตรงห้องที่เขารับรองแขกนะคาปูชิโน่อ๋อฮะ
Oh, ist groß.
คือ Na, normalerweise hast du Espresso.
Ja, ja, bei denen ist egal. Es schmeckt Espresso scheiße egal.
Ah, ach so.
Aber ich wollte keinen großen.
<laughs> Ach so. Ja, schau mal mal. Was ist das?
Zwei Himmels Willen.
Aha.
Mit ähm Bargeld oder mit เอ่อ Konto
Bargeld.
โอเค
Geht aber mit Konto.
อือฮึแฟนบอกว่าแก้วใหญ่มากนะคะ ดูเพื่อนๆ โอ้ยเต็มเลยที่รัก เท็ด
Noch eins.
<laughs> ไปจ้ะ มาถึงนะคะ เดี๋ยวบีก็จะไปแจ้งเขาว่าบีมาถึงแล้วนะคะ เพราะเขาเห็นหน้าเรานะ เขาก็จะรู้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพากันนะ ich muss sie muss
Ach so. Morgen.
Guten Morgen. Ja.
Ja, ja, ja.
<laughs> กาแฟหนังสือพิมพ์ มานั่งรอนะคะ เพราะว่าเรามาก่อนเวลาจ้า เอาละจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็เอ่อมาอยู่ในห้องนะคะสำหรับที่เราจะมารับยาจากเพื่อนๆ คนเยอะนะคะ <laughs> ก็มาถึงนะคะ เราก็จะมีที่นั่งนะคะ นั่งเสร็จแล้วเขาก็จะนะคะเอ่อชั่งน้ำหนักแล้วก็ตรวจวัดไข้ค่ะ แล้วก็มาตรวจเลือดนะคะ ก็จะมาเจาะเลือด แล้วก็เอาเลือดไปตรวจที่ห้องแลบค่ะ ฮัลโหล
Hallo. Nein, die Frau Obertsgangl.
โอเค
Danke.
Dankeschön. คือมันก็จะมีใบนัดนะคะอยู่เนาะเพื่อนๆ แล้วทีนี้พอมีใช่ไหมคะ เขาเห็นหน้าเราอย่างนี้เขาก็จะเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงเราก็จะเซ็นเอกสาร แล้วก็จะมีสายนะคะ มีชื่อเรานะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่เขาก็จะพาเรานะคะ ไปชั่งน้ำหนักวัดไข้ แล้วก็จะมาเอาเลือดเรานะคะ มาเจาะเลือดเราเอาไปตรวจที่ห้องแลบค่ะ หลังจากที่เราตรวจเลือดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราไม่มีปัญหาอะไรนะ เขาก็จะให้ยาเรา เราก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็ได้รับยาเสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างได้เอ่อครบหมดแล้วนะคะ ได้จดหมายนัดครั้งหน้านะคะ ก็เป็นวันที่ สิบแปด เดือนหน้านะคะ แล้วก็รับยาเรียบร้อยแล้ว นะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวบีจะเดินทางไปตรงที่เมื่อเช้านี้นะคะ บีเอ่อ จอดรถไว้นะเพื่อนๆ เพราะว่าแฟนบอกว่าเอ่อ อะไรนะ แบตเตอรี่นะคะ เหลือน้อย นะคะ แกก็เลยเอ่อ ให้บีอะเดินไปที่ตรงที่จอดรถนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาจ้า ค่ะ ก็คือโรงพยาบาลโยเซฟคังเคนเฮานะคะ ที่รักษานะคะ เกี่ยวกับโรคมะเร็งโดยเฉพาะ ตอนนี้ตรงสนามนะคะ มันไม่ค่อยสวยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเอ่อปรับปรุงนะคะ ก่อสร้าง นะคะ ตึกก็จะประมาณนี้จ้า ก็เดินไปประมาณ สองสาม นาทีนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่ เข้าไปข้างใน ไปเข้าไปข้างใน ข้างใน ข้างใน โอเค โอเค อือฮึ yes good โอเค ตอนนี้นะคะก็พากันเอ่อ ชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะเพื่อนๆ ตอนนี้มันได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แฟนบีบอกว่าเดี๋ยวเอาให้มันเยอะกว่านี้หน่อย ก็เลยจะพากันนะคะนั่งเอ่อกินขนมค่ะ <laughs> โอ้ย โทนี่ก็รออยู่ในรถนะคะ ตอนนี้โอเคแล้ว โอ้ยโยโย่ชวนชวน <laughs>
Ist gut.
คือตอนที่บีไปหาหมอให้ยานะคะ คุณสามีก็ไปหา เอ่อ ตีนไก่ให้นะคะ Hühnerfuß <laughs> แต่ว่า
Das
แต่ว่าไม่มีค่ะ
Hühnerschenkel.
แฟนก็เลยได้ซื้อ เอ่อ น่องไก่มาให้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า พากันเข้าวีนมาแล้วจากเพื่อนๆ ก็เลยจะพากันนะคะ เอ่อ ซื้ออาหารสดนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ แฟนบีไปตลาดแล้วไม่มี แกบอกว่าวันนี้บีนะคะ มาให้ยาเสร็จเรียบร้อยแล้วดีซื้อมา ซื้ออันนี้มาให้บีไว้ซะ อ่าฮะ อุ่น ดูไบช็อกโกแลตนะคะ <laughs> ที่นี่เขาจะเรียก Schokolade จ้ะเพื่อนๆ นี่ เขารู้ว่าบีชอบกินพิตาเซียนนะคะ แกก็เลยซื้อมาให้นะ ดู <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ มา เราจะมาชิมกันระหว่างที่เรารอนะคะ ดูไบช็อกโกแลตเด้อโอเค นี่ ไม่มีแรง Nein, ich hab keine gehabt. Ja, aber besser. โย <laughs> นี่จ้าเพื่อนๆ อือหือ มันจะมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหักดูข้างในกัน อือหือ นี่จ้าหักออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้จ้าเพื่อนๆ ลองมาชิมกันดู อ่ะที่รัก นะเซอโย โอเค <laughs> มาชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
zweihundert Baht.
หืม
Ja,
วิกลิก
ja.
สองร้อยบาท แฟนบีบอก ก็ <coughs> อร่อยดีค่ะ คือข้างนอกมันก็เป็นช็อกโกแลตปกติใช่ไหม แต่ข้างในอ่ะ มันจะเป็นเนยถั่วนะคะ ที่ทำมาจากพิตาเซียน แต่มันจะมีเหมือนคล้ายๆหมี่อ่ะ เพื่อนๆ เส้นหมี่กรอบๆนะคะ กรุบๆเนาะ ข้างใน อร่อยค่ะเจให้เรีย นิกออโตบาน
Aber schon neu.
อืม
Aber trotzdem, von mir hinten.
ฟอนยังเอาโหเพนเตอร์ก็ไป
Ja, braucht weniger
อือหือ
Strom.
อือหือ คืออย่างนี้จ้ะเพื่อนๆ ที่บีบอกว่าเวลาจะขึ้นทางด่วนเราจะต้องซื้อสติกเกอร์ใช่ไหม แต่สติกเกอร์ของปีนี้อะค่ะ มันหมดแล้วบีต้องไปซื้อนะคะ แล้วทีนี้บีก็เลยย้ายไปอยู่นอกเมือง แล้วเมื่อเช้านี้นะคะ เราก็ลืมไปว่าสติกเกอร์เราหมดอายุ เราก็เลยขึ้นทางด่วนมา แต่ว่าโชคดีที่ว่า เมื่อเช้าอะค่ะ มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นหมอกเยอะเนาะ มันก็เลยมองไม่เห็นรถนะคะ มันก็เลยแบบ มองไม่เห็นเลขทะเบียนรถเรานั่นแหละเพื่อนๆ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันโดนค่าปรับอะมันโดนค่าปรับแพงนะคะ ถ้าเราซื้อใช่ไหมประมาณหนึ่งร้อยยูโรต่อปีนะคะ ซื้อติดไว้ที่รถ แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อ โดนค่าปรับมาสี่ร้อยจ้ะเพื่อนๆ สี่ร้อยยูโรนะ มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะ ที่ไม่ได้เป็น เอ่อ บนทางด่วนค่ะ เราก็จะไปทาง ทางธรรมดานะเพื่อนๆ ข้างทางมันก็จะค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ไปจ้ะ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ กลับบ้านแล้ว ไป
Lauf, lauf, lauf.
ลบ ไปแล้วจ้ะ วิ่งไปแล้ว <laughs> กลับมาแล้วครับ
Komm, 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 komm. Schneller. Ja.
<laughs> ว้าว <laughs> ตะโถนี่ โอเค ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ แฟนบีนะคะไปเอาเลื่อยนะเลื่อยมือนะคะ ไปเอามาไว้ตัดกิ่งไม้จ้ะเพื่อนๆ Von wem เนี่ย เดี๋ยว
Von mir?
อ่าฮะ Wo hast du mitgenommen?
Vom Harry habe ich es noch gehabt.
Ach so โอเค Ach so มันเป็นเครื่องมือของแกค่ะ แกไปเอาที่บ้านเพื่อน วันนี้แกไปส่งบีที่เอ่อโรงพยาบาลเนาะ แล้วแกก็ไปทำธุระนะคะ ไปหาซื้อตีนไก่ แล้วก็ไปเอาเนี่ยค่ะ เครื่องมืออันเนี้ยมา เพื่อที่จะเอามาตัดกิ่งไม้ มันก็เป็นเลื่อยนะคะ ข้างบนมันเป็นเลื่อยจ้ะเพื่อนๆ ใช้แรงเหมือนกัน โอเค Achtung โย Gib mir bitte Schlüssel. อึบไป เข้าบ้าน โทนี่ เธอวิ่งแถวข้างนอกก่อนก็ได้ เดี๋ยว ฉันเข้าบ้านก่อน โอเค <laughs> หรือว่าเธอจะเข้าบ้านกับฉัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.